ขออนุญาตแถวสองถอยหลังนะครับพี่เป้หลับนะเก้าหนึ่งโอเคพี่ก้อยเก้าหนึ่งจ้ะโอเคครับพี่เบิร์ดเก้าหนึ่งครับขอบคุณมากครับ เอ่อคุณเห็นกล้องกล้องเห็นคุณนะฮะเราคงไม่ต้องอธิบายกับบรรดานักแสดงนะฮะ <laughs> เอาล่ะทุกคนฮะขอขยับเข้าไปอีกหนึ่ง step ด้านล่าง เพราะว่าตอนนี้กล้องกล้องแหงนตามากครับ
หัวใจล่องลอยไปแสนไกล ขอตัวตาย ด้วยมือตัวเอง
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ
คุณดูจะได้ดูอะไรคุณ
โอ้โหผมว่าต้องได้เห็นความทุ่มเทของพวกเราครับ ฉากแล้วก็เรื่องของบทแล้วก็เรื่องของ ฉากแอคชั่นต่างๆ ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นแบบเป็นเสน่ห์ของขุนพันธ์อยู่แล้วครับ
อือฮึ
ซึ่งทุกคนเต็มที่มากๆครับ แล้วก็ มันเป็นภาคสุดท้ายแล้วครับ ผมว่าทุกคนยิ่งเต็มที่เข้าไปใหญ่ครับ ผมว่า มันพลาดไม่ได้ครับ เป็นภาพยนตร์ที่ ผมดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าผมเองก็ดูขุนพันธ์มาตั้งแต่ภาคแรกๆครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณในความกรุณาครับผม
ครับผม
เนี่ยดูดูเหมือนกันใช่ไหมว่าคุณก็ถือว่ารสนิยมดีถือว่ารสนิยมดี เป็นไงโตโน่ได้มาร่วมงานกับขุนพันธ์บรรยากาศการทำงานเป็นไงดูเดือดไหม
โอ้ดูเดือดมากฮะ
อ่า
แต่ว่าไม่ว่าจะเหนื่อยหรือว่าร้อนยังไงแต่รู้สึกภูมิใจครับ
อือหือ
รู้สึกอยากจะขอบคุณพี่โขมพี่จอย ขอบคุณ ทีมเบื้องหลัง เบื้องหน้าตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองขอบคุณสามมงคลฟิล์มแล้วก็ที่สำคัญคือ คนดูทุกๆคนนะถ้าเกิดว่าเรา
อ๋อ
ไม่ช่วยกัน ไม่สนับสนุน คนทำก็ไม่เต็มที่มันคงมีวันนี้ไม่ได้
อ๋อ
ต้องขอบคุณรุ่นพี่ ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ขุนพันธ์มีจนถึงภาคที่สามนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ครับผม เอาทางฝั่งสาวๆกันหน่อยขอคุยกับสาวหน่อยละกันเออเป็นไงได้มาเป็นแบบว่าความสดชื่นของของภาพยนตร์เรื่องนี้
ภูมิใจมากค่ะ รู้สึกว่าแบบเหมือนตัวเองตัวเล็กมากในโปรเจกต์ที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้รู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเราตื่นตื่นเต้นมาก
อ่าอ่า
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่าพอเห็นทุกคนเห็นทุกคนจากทุกๆภาคไงรู้สึกว่าแบบโหนี่มันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนช่วยกันสร้างมา แล้วเรามาทำงานด้วยเรารู้สึกว่าแบบทุกคนเต็มที่จริงๆ แล้วทุกคนแบบเขาเรียกว่าไงใส่ทั้งใจทั้งแรงไปกับงานนี้มากๆเลยค่ะดีดีดี
อืม ดีดีมีความสุข
แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยมากค่ะ
<laughs> ธรรมดาธรรมดาคนนี้ถามคนนี้ก่อนฉันเหนื่อยถามคนนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยผมขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะคุณพลอยชิดจันทร์ครับผม ธรรมดาธรรมดาก็ขุนพันธ์จะแบบก็ไม่ได้มีความลงความรักอะไรให้ได้เห็นนะเนาะ อ๋อ พี่พลอยขึ้นมาคุยด้วยเลยค่ะคุยได้เลยเป็นไงกับการรับบทเรื่องนี้ในขุนพันธ์
ก็ตื่นเต้นค่ะว่าวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ หัวใจเต้นแรงเลยเห็นบรรยากาศในวันนี้คือเป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเนาะกับการจบภาคสุดท้ายของขุนพันธ์ค่ะ ก็เชื่อว่าคุ้มค่ากับการรอคอยของทั้งเนี่ยทีมงานผู้กำกับแล้วก็พวกเราทุกคน
อือหือ
คนดูจะต้องได้ได้ดูสิ่งที่คุ้มค่าจริง ๆค่ะ
เพราะว่าตอนทำเราก็หนักหน่วงกันเหลือเกินนะ
ใช่
<laughs> มันใช้แรงกายไปเยอะมันต้องออกมาได้ได้อย่างคุ้มค่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างอีกไม่กี่นาทีจะ หนังจะฉายแล้ว
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
เออ
อยากชมมากๆตอนนี้
อยากชมมาก
เหมือนทุกคนเลยครับ คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยาวนานมากๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่
อืม
อ่าพวกเขาทุกคน อ่าอยู่ด้วยกัน รู้สึกดีใจกับทุกทุกอย่างที่ทำให้ทุกๆคนมาเจอกัน
ครับผม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นยังไงบ้างจะได้ดูผลงานของตัวเองในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับน้องครับ เพราะว่าเอ่อ เอ๊ะทำไม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ไม่
ว่าอันนี้อันนี้
ทำไม
อันนี้เราขออนุญาต
ทำอย่างไม่เคยเป็นฝรั่งมาก่อน
คือคือ อันนี้อันนี้คือเยอะที่สุดที่คุณจะได้ยินคนอื่นเขาพูดใน
อ๋อ
ในโปรเจกต์ขุนพันธ์ภาคสามนะ
อันอันนี้เราขออนุญาตเล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนลึกสำหรับน้องนะครับ ก็ ตอนน้องมาประเทศไทยครับสิบปีที่แล้วแปดปีที่แล้ว
อ๋อ
เอ่อเป็นภาพยนตร์แรกที่เราได้ดูในโรงก็คือขุนพันธ์ภาคหนึ่งครับ
ว้าว
แล้วก็เราไม่อยากเชื่อว่าเราเหมือนได้จากผู้ชายโนเนม
อ่าฮะ
ได้ยืนตรงนี้กับทุกคนนักแสดงทุกคนมันเป็นอะไรที่รู้สึกเหมือนความฝันครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนอย่างมากเด้อ
ขอบคุณจ้าน่ารักเดียวเอาล่ะถามพี่ผมกับพี่จอยด้วยกันเลยด้วยคำถามนี้วันนี้อีกไม่กี่นาทีข้างหน้ารวมถึงอีกไม่กี่วันคนไทยทั่วทั้งประเทศจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์สามในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ทั่วประเทศรู้สึกไงกันบ้างกับโปรเจกต์นี้ที่มาถึงภาคสามแล้ว
ผมผมขอก่อนนะฮะเพราะว่า
อ่า
พี่ขมเขาฝากได้คมกว่าผมร้อยเท่าอยู่แล้วฮะ
<laughs>
เอ่อจริงๆผมอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนนะฮะทีมงานนักแสดงเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะฮะรวมทั้งครอบครัวของท่านขุนเองที่ให้อนุญาตผมได้รับได้เล่นบทบาทเป็นขุนพันธ์นะครับนับว่าเป็นเกียรติมากนะครับคือจริงๆไม่ได้อยากจะบอกอะไรผมอยากให้ทุกคนไป enjoy หนังอ๋ออีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี้พี่น้อยกับพี่โตโน่ผมขนลุกเลยว่ะตอนแรกผมคิดว่าเขาจะสู้กันอยู่แล้วนะ
นึกว่าจะ
ผมผมผมจะวิ่งผมจะวิ่งขึ้นไปเบรกเขาอยู่แล้วนะคือก็อ่ะขอพูดไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเพราะเราบอกว่าเราจะทำแค่เราไม่ทำภาคสี่ใช่ไหมแต่อาจจะมีสามจุดสามจุดห้านะฮะผมไม่ทำแล้วนะเดี๋ยวเอ่อก็ขออนุญาตพูดเป็นครั้งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็ได้อ่าอ่าถ้าพวกเองสัญญาว่าจะเลิกเป็นโจรและไปบวชซะข้าจะจับเป็นพวกเอง
นึกว่าจะงัดกันแล้ว เย้
สุดท้ายฮะแค่อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะฮะจักรวาลนี้จะมีคนไปต่อยอดจะเป็นฝั่งเล่าหรือใครก็ตามเนี่ยแค่อยากจะบอกว่า The legend never dies นะครับตำนานของขุนพันธ์ไม่มีวันตายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ผมครับจากความคิดในอากาศสู่วันนี้ภาคที่สามของขุนพันธ์อยากจะฝากอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ
น่าแปลกที่ ถึงสิบปีพอมาถึงตรงนี้ มันไม่มีอะไรฝาก มันใจหายอะมันใจหายมันมันมีแต่คำว่า เออแบบ มันมาถึงแล้วนะครับเสี่ย มันมาถึงแล้วนะผมผมขอบคุณนะฮะผมขอบคุณทุกคนจริงผมขอบคุณแฟนๆผมขอบคุณทุกๆคนดารานักแสดงทุกสัดส่วน เดอร์ตั้มบีสพี่ท็อปจา
นั่นคือเสียงของจาครับผม
แล้วก็มิ้งภรรยาผมผมสัญญาว่าผมจะพูดชื่อพวกเขาบนเวทีนี้ไม่มีพวกเขามันมาไม่ถึงสิบปีจริงๆขอบคุณมากๆเฮ้ยเพื่อนมันเราสุดๆแล้วเราสุดๆแล้วจริงๆขอบคุณจริงๆครับฝากด้วยครับ
พี่ขอมาจะฝากอะไรไม่ได้แต่ผมฝากพี่สื่อมวลชนนะฮะฝากบอกมาหน่อยฮะว่าฉายวันแรกหนึ่งมีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศกับขุนพันธ์สามนะครับผม